ครับผมกะสวัสดี FC ทุกคนเนาะครับผมมื้อนี้ก็ได้ แนวทางของปู่สกลมาแล้วนะครับก็เลขลาวเนาะครับ เลขลาวของปู่สกลเนาะครับผม FC คนไหนเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อสิบ่พลาดข่าวสารดีๆหรือแนวทางเด็ดๆจาก ช่องโชคพารวยนะครับเนาะมื้อนี้ก็ได้แนวทางของปู่สกลแต่เช้าเลยเนาะครับเลขลาวแต่ห้าน้อยบ่ทันได้นะครับ ก็ได้เลขลาวมาก่อนนะครับ กับ FC คนใดที่ว่าเมื่อวานโชคดีดีต่อไปนะครับได้ต่อไปนะครับก็ เว้าผิดเว้าถือก็ขอโทษขออภัย FC ทุกคนนะครับเด้อ ครับขอบคุณที่เป็นกำลังใจให้กับ โชคพารวยเด้อครับเด้อเพื่อสิได้หา ไอแนวทางดีๆเนาะครับผม ก็มาเบิ่งเนาะครับว่าปู่สกลให้เลขลาวมาตัวใดเนาะครับ นี่นะครับเดี๋ยว ขออนุญาตวางกับพื้นนะครับเด้อ ครับผม ครับ เลขลาวนะครับของปู่สกลนะครับวันที่23เดือน8นะครับเดือนสิงหา64นะครับ ก็มี585นะครับ57 56 54 47 36นะครับแล้วก็วิ่งหานะครับ ครับเพื่อเป็นแนวทางนะครับผมก็ อาจจะติดติดติดขัดขัดแน่เนาะครับก็ ขอโทษด้วยครับเด้อ มื้อนี้ก็ได้ลงแต่เช้าแน่นะครับ แนวทาง ลาวนะครับ แนวทางหวยลาวนะครับผมก็ ฝากกดติดตามให้แน่เด้อครับเด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้กับ โชคพารวยนะครับผม ครับเดี๋ยวมาทวนอีกเทียหนึ่งนะครับผม เลขลาวของปู่สกลนะครับ558นะครับ57 56 54 47 36วิ่งหานะครับผมกะ มื้อนี้ FC กะ ขอให้ถูก ไปพร้อมๆกันนะครับมื้อนี้หวยลาวนะครับ ครับ ขอให้ปู่ให้ ลอกได้ตัวนี้ให้มันได้ตรงๆนะครับ เมื่อวานนี้ก็เขา น้อยหนึ่งนะครับเขา หนึ่งน้อยนะครับผม ครับเบอร์โทรหรือสิติดต่อโชคก็เบอร์ที่ว่าเอาลงคลิปไปให้เด้อครับ เด้อมีหยังก็โทรมาสอบถามได้เนาะครับ คันว่าสิเข้าไลน์ก็เข้าไปเบอร์แล้วก็เพิ่มเพื่อนเป็นอยู่ในไลน์เบอร์นะครับผมเดี๋ยวสิเด้งขึ้นนะครับ ครับผมนะครับ ขอให้ถึกทุกคนเด้อปู่เอ้ยขอให้ล็อกได้สำนีเด้อครับถึกหวยใส่วันพระเนาะครับมื้อนี้ก็ขอเป็นมื้อที่ดีล่ะครับก็ไปใส่บาตรเนาะครับ ครับโชคก็ขอตัวเด้อครับ เด้อสิได้ไปวัดเนาะครับ ไปวัดไปใส่บาตรเนาะครับ ครับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้เนาะครับ สวัสดีครับ